この宇宙の平和を乱そうだなんて2万年早いぜ。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโฮจุนนาชิและตอนนี้ผมอยู่ในเกม Ultra Legend Hero 2 นะครับผม Hero of 2นั่นแหละมันเป็นเกมที่คนอยากจะเล่นนะครับแบบรู้สึกว่าคนไทยน่าจะอยากเล่นเกมนี้นะเพราะว่ามันเป็นการโจมตีการใช้ธงใช้ท่าอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามันสวยครับเหมือนในหนังนะมันมีแบบ 3D เข้ามาครับมันไม่ได้แบบเป็นแค่ 2D อย่างเดียวครับมันก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นมากนะเกมเนี้ย มันก็รู้สึกว่าคนนั้นน่าจะอยากเล่นนะครับผมเองก็รอเข้าไทยอยู่นะครับ ตัวละครนะครับมี ตอนนี้ Legend ยังไม่เข้านะครับตอนนี้ก็ยังจะมีแค่อุลตร้าแมนพวกนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแก้มือตั้งแต่คลิปที่แล้วที่เราแพ้นะเดี๋ยวเราจะมาแก้มือเอาอุลตร้าแมนซีโร่ไปอีกรอบหนึ่งนะครับไป กดเข้าไปเลยครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นอุลตร้าแมนซีโร่ทีก้าแล้วก็อุลตร้าแมนจี๊ดนะครับตอนนี้เขาแจกทีก้าแล้วก็จี๊ดฟรีนะครับแต่ซีโร่นี่ผมมีมาตั้งแต่นานแล้วไง โอเคครับเดี๋ยวเรามาหาห้องกันนะครับว่าจะนานไหมไม่นานนะครับได้เลยแป๊บเดียวเองทุกคน เราก็จะเจอทางด้านของไทกะนะครับร่างทองกับไททัศแล้วก็ไทกะ ร่างธรรมดานะครับ โอ้โมเดล ดูซิว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแก้มือครับตาที่แล้วผมแพ้ victory นะทุกคนตอนนี้ผมเล่นในจอยนะครับอาจจะได้ยินเสียงกึกกักกึกกักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมกดจอยไง ได้ยินดังอยู่แล้วครับทุกคน โอ้ยงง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  กดลงไปครับกดลงไปครับ มาครับมาครับมาครับ ตอนนี้มันมากครับมันมากผมบอกแค่นั้นแหละ โอ้ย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  เรียบร้อยครับชนะครับผม win ไปครับอุลตร้าแมนซีโร่นะ ก็เราจะมาเล่นให้ดูสัก2ตานะครับวันนี้ เรามาเจอกับไททัศนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าตาหน้าจะชิวเหมือนตานี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็เจอมือใหม่เล่นมาเหมือนกันนะครับ คิงโจนะครับคิงโจปล่อยไปนี่ครับ โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอท่านี้กันทุกคนปึ๊บ โอ้ยโดนท่า มาครับจัดไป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 ชนะอีกแล้วครับ รู้สึกว่าตานี้น่าจะชนะ3ตัวเลยนะด้วยอุลตร้าแมนซีโร่ตัวเดียวนะครับ ผมอัปเกรดมาไงมันก็เลยดูโหดนะครับ เรามาดูกันนะว่าท่าไม้ตายของเขาเป็นแบบไหนนะครับนี่ประกบดาบนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปหาเลยเฮ้ย อุ้ยโคตรเท่แต่โคตรกินสเปคเลยนะท่าเนี้ยบอกเลย โอเคครับ รู้สึกว่าตานี้น่าจะวิน3นะทุกคน โอเคครับเรามาดูท่าไม้ตายยิงจากอกกันดีกว่าทุกคนนี่เลยปึ๊บนี่ เรียบร้อยยังไงแล้วแต่ท่านี้ไม่ค่อยแรงนะครับ สู้ท่าฟันไม่ได้นะ เรียบร้อยครับชนะครับอุลตร้าแมนซีโร่ ท่าก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนมันอาจจะ น้อยไปหน่อยแต่ว่า มันก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าลำแสงอุลตร้าแมนซีโร่ตอนแรกมันมีอยู่แต่ว่าทีเนี้ยผมรู้สึกว่ามันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมได้เข้าเซิร์ฟใหม่เพราะว่าเซิร์ฟมันจะวนๆอยู่ไงเซิร์ฟจีนนะมันไม่เหมือนเซิร์ฟไทยนะครับคือเซิร์ฟไหนเซิร์ฟเทียนผมจะเข้าเซิร์ฟนั้นและตัวละครที่เราสร้างมามันก็จะหายหมดเลยนะครับกับเกมนี้นะ อ๋อผมลืมบอกไปนะว่าผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับสำหรับเกมนี้นะเพราะว่าผมเล่น2คลิปที่แล้วผมเล่นในมือถือคือมัน lag มากครับทุกคนโน้ตบุ๊กผมไม่ใช่ว่าจะแรงนะครับมันก็ lag เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอรับไหวนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะกระตุกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกตางเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราสลับทีก้านะครับเอาทีก้าไปตัวแรกนะครับจี๊ดนี่ผมแนะนำนะครับทุกคนจี๊ดนะผมแนะนำให้อยู่ตัวท้ายสุดเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ดูดเลือดนะครับส่วนทีก้าซีโร่เนี่ยเป็นตัว damage นะครับ โอเคครับตอนนี้เรากดหาห้องนะครับผมอยู่ที่3วินะครับห้องมันหาเร็วมากนะครับทุกคน นี่ตอนนี้เราเจอกับ อุลตร้าแมนออฟนะครับแล้วก็ตัวอะไรวะไอตัวเนี้ยผมจำไม่ได้นะผมรู้ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วก็ไอตัวสุดท้ายนะครับก็คือ 3P นะครับผมไม่รู้จักเลย นี่ ถ้าเปิดตัวอุลตร้าแมนทีก้านะครับถ้าเปิดตัวอุลตร้าแมนออฟโอ้โหเหี้ยโคตรเท่เลยว่ะผมว่ามันเท่ดีนะทุกคนใครที่เป็นแฟนคลับอุลตร้าแมนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ นี่แหละครับ
相手をしている暇は。
โอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ไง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 เรามาดูลำแสงอุลตร้าแมนทีก้ากันดีกว่าทุกคน นี่ครับ นี่กดลำแสงอุลตร้าแมนทีก้า ผมชอบมากอะลำแสงอุลตร้าแมนทีก้าแต่มันไม่ค่อยแรงนะครับในเกมนี้ จะเน้นท่าข้างบนจะแรงซะส่วนใหญ่นะครับ นี่โคตรเท่อุลตร้าแมนทีก้าแต่ผมไม่ได้ดูนะตอนเนี้ยเพื่อนผมมาดูแต่ว่าผมจำได้เลยว่าตัวแรกที่ผมดูอุลตร้าแมนก็คืออุลตร้าแมนไดนานะครับทุกคน อาจจะมีแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้เสถียรเหมือนกับที่จีนนะ เพราะว่าที่ไทยเราเน็ตเรามันไม่แรงเท่ากับประเทศแผ่นดินใหญ่เขานะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับทุกคน ผมยังไม่เคยดูไอ้ท่านี่เลยอะท่าของอุลตร้าแมนทีก้าไอ้ อันสุดท้ายอะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ผมจะไม่พยายามใช้ลำแสงนะ เพราะผมใช้ทุกคนให้ดูไปแล้ว โอเคครับ ชนะเลดคิงจำได้แล้วมันชื่อเลดคิงนะครับไอ้ตัวนี้ อาจจะมีเสียงลมดังหน่อยนะ เพราะว่าโน้ตบุ๊กผมตอนนี้มันร้อนมากนะครับทุกคน มันไม่ได้แรงเท่าคอมนะ ก็ โคตรจะร้อนเลย โอ๊ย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  โอเคครับ แต่เรามาดูกันนะครับว่าไอ้ท่านี้มันคือท่าอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกัน นี่ โอ้โหพลังอย่างกับอุลตร้าแมนลีเจนด์เลยทุกคนพลังอะ นี่โอ้เย่ของแท้ของแท้ โอ้ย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  โอ้ผมจะปิดด้วยลำแสงไอ้นี่ซะหน่อยรีเจนไอ้ลำแสงทีก้าซะหน่อยโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกตาดีกว่าทุกคนตานี้มันรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับโอ้โหมันก็ยังหาห้องไว้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มเลยนะครับผมเจอซีโร่บิยอนจี๊ดแล้วก็ซีโร่นะครับส่วนผมก็ทีก้านะครับผมเหมือนเดิมนะครับตัวที่ยอดฮิตที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศจีนนะครับ แล้วผมก็คิดว่าญี่ปุ่นน่าจะยอดฮิตเหมือนกันนี่ถ้าเปิดตัวอุลตร้าแมนทีก้ามาแล้วอุลตร้าแมนซีโร่บิยอนนะครับมาแป๊บเดียวเองไม่เท่เลยไม่ขลังเลยซีโร่บิยอน เฮ้ยไอตัวนี้ก็เก่งนะเนี่ยโอ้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 ยนี่ไง บูมะไททัสชับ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  อุ้ยโดนรัววะโดนรัววะโดนรัววะโดนรัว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  มาที่เล่ามาที่เล่า ชับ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  ผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้ว โอ้โดนเป็นชุดเลยวะทุกคน เฮ้ยโอ้โห หลบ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 ได้แล้วยังไงต่อแล้วลูกพี่ นี่ครับทายิงน้ำแสงอุลตร้าแมนทีก้าจัดที่ปื๊ดเรียบร้อยชนะครับทุกคนเห็นไหมถ้ามันเท่นั้นถ้ายิงน้ำแสงอุลตร้าแมนทีก้ามันแบบเฟี้ยวจัด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย จัดการหน่อยจัดการหน่อยเรียบร้อย ถ้าใครรู้คอมโบนะมันก็จะเท่หน่อยนะครับ มาดิมาดิ โอ้ยค้างครับทุกคนค้างครับ นี่ครับยิงลำแสงคืนมาสิมึงยิงคนเดียวเหรอมึงยิงได้คนเดียวเหรอนี่นี่ แต่แม่งเรียบร้อย ไอตัวเนี้ยมันดูดเลือดได้นะครับอุลตร้าแมนจี๊ดนะ โอ้ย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  โอ้เรียบร้อยครับทุกคนแพ้อุลตร้าแมนจี๊ดว่ะไม่เป็นไรครับเรายังมีตัวโหดอยู่ก็คืออุลตร้าแมนซีโร่นะครับ นี่อุลตร้าแมนซีโร่มาแล้ว มาซี่มาซี่ มาซี่ มาซี่มาซี่ มึงจะมาสู้กับคนที่มีเกาะอุลตร้าแมนโนอาอุลตร้าแมนที่โหดที่สุดได้ยังไง มันจริงๆมันหลบได้นะครับแต่ว่ามันต้องลื่นกว่านี้ครับ มันไม่ค่อยลื่นอ่ะมันก็เลยหลบยากนะครับทุกคน มาครับเจอตัวซ้ายซีโร่ซีโร่เหมือนกันนะผมอยู่ซ้ายมันอยู่ขวานะจำไว้นะครับ ตัวธรรมดาเอามาซี่ โอ้ยหลบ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  กันครับกันกัน โอ้โดนเล่นแล้วว่ะเนี่ยมันเตะรัวๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันคือ โอ้ย เรียบร้อยเจอท่านี้ไปโอ้โหแม่งสู้กันต่อต้านว่ะทุกคน เรียบร้อยมันโดนครับมันโดนโอ้โหเราแพ้ครับทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเจออุลตร้าแมนจี๊ดกันนี่ว่ะแม่งตานี้แม่งตึงมืออยู่เนี่ยเอาดี แต่เลือดมันก็ยังไม่ลดเลยทุกคน นี่อุลตร้าแมนจี๊ด นี่ครับ คอมโบดูคอมโบกูเสียงกดจอยเนี่ยโคตรดังนะทุกคน มาสี่มาสี่มาสี่แม่มึงไม่เรามาเจอลำแสงอุลตร้าแมนจี๊ดกันดีกว่ามาจบเกมเลย โอเนสบัตเตอร์แต่มันหลบได้ว่ะทุกคน หลบได้แต่ก็โดนอยู่ดีนะครับทุกคน เรียบร้อยครับผม ชนะครับแต่ก็เกือบไปแล้วนะครับตัวนี้คือตัวที่ดีนะเอาไว้ตัวสุดท้ายดีสุดแล้วอุลตร้าแมนจี๊ดนะทุกคน โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย